ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวกนกวรรณ ศรีพลัง เกิดเมื่อวันที่สองเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ หกสิบเจ็ด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาโรงเรียนสรีพันธ์สันติภาพนาฝาย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ระดับอุดมศึกษา คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านหนองตราดน้อย อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง การปฏิบัติหน้าที่การสอน หนึ่ง ครูผู้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สอง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สาม กิจกรรมชุมนุมภาษาอังกฤษ สี่ กิจกรรมแนะแนว ห้า กิจกรรมเพื่อสังคม หก กิจกรรมซ่อมเสริม หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูเวรประจำวันจันทร์ สอง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สาม ติวโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่หก สี่ รับผิดชอบงานธุรการโรงเรียน ห้า รับผิดชอบงานอนามัยโรงเรียน และ หก รับผิดชอบโครงการน้ำยาล้างจาน Clean and Safe องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง นักเรียน และบุคคลอื่น มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด สอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนศาสนกิจของศาสนา เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรม ของชุมชนและประเทศชาติ พร้อมทั้งมีจิตบริการและจิตสาธารณะ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู และมีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน และเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ใช้ชีวิตบนสายกลาง และมีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างความเสมอภาคเป็นธรรมให้กับผู้เรียนทุกคน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ และทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในวิชาชีพครู ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ และประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้า วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษา โดยได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการสอนที่หลากหลาย เช่น กระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ กระบวนการปฏิบัติลงมือทำจริง เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ และมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยการศึกษาและสำรวจติดตามพฤติกรรมของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และแลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา ร่วมกับคณะครู ผู้บริหาร และผู้ปกครอง สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าแลกเปลี่ยนความรู้และพัฒนาการเรียนรู้กับเพื่อนครู ทำงานเป็นทีม มีความสามัคคีภายในองค์กร ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และศึกษาข้อปฏิบัติ กฎระเบียบ แนวทางปฏิบัติของงานที่ได้รับมอบหมายเสมอ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ และเห็นภาพได้ชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ข้าพเจ้าสอดแทรกคำศัพท์ภาษาอังกฤษลงไปในการเรียนการสอนเสมอ เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของภาษา และมีการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน
Have you got for breakfast? I have got cereal, bread, and milk. Have you got any fruit?
Yes yes I have. I like fruit.
Have you got any fruit? Yes, I have. I like fruit. Have you got for breakfast? I have got cereal, bread, and milk. What have you got for breakfast?
I have got cereal, bread and milk.
Have you got any
Fruit?
fruit?
Yes, I have. I like fruit. Okay.
Yeah.
ขอขอบคุณ คณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ